หลากหลายประเด็นค่ะคุณผู้ชมให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะมาเริ่มต้นดูในเรื่องของเจ้าหน้าที่กันหน่อยนะคะเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องของจิตอาสานะคะทางด้านของมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ะนำทหารจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดวัดเจดีย์หลวงนะคะถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นำทหารจิตอาสาพระราชทานทำการพัฒนาวัดเจดีย์หลวงตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่และประชาชนจิตอาสาดำเนินการเก็บเศษวัสดุก่อสร้างกวาดเศษใบไม้กิ่งไม้ที่กองทับถมบริเวณในเขตวัดนะคะเพื่อให้เกิดความสวยงามสุขอนามัยที่ดีให้พุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติศาสนธรรมได้อย่างเหมาะสมซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าวก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ